เดี๋ยวน้ำจ้ะ ฮะ เดี๋ยวน้ำ เลนกลางเหรอ ขาไหน10 กิโลอ่ะ เนี่ย เลนกลางเนี่ย
ภูมิและศูนย์กลางสุขภูมิแต่ว่าศูนย์ที่เราเปิดผสมสารที่ประเทศไทยท่านจะมาเล่าว่าฐานเนี้ยที่เราเห็นป้ายสวยๆเนี่ยสะพานอุบัติเหตุฉุกเฉินที่จะเปิดให้บริการ 1 ธันวาคมนี้ถ้าเปิดให้บริการเต็มรูปแบบทั้ง 12 ชั้นแล้ว จะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลอะไรขึ้นบ้าง มันคือความคาดหวังของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ
ก็รอฟังทั้งสองท่านนะคะ ที่จะประชาสัมพันธ์ประมาณสัก6:30 น. นะคะ
10K มาอีกแล้วพี่ต้องค่ะ 10K มาอีกเรื่อยๆเล
ถ่ายนี่นะ ถ่ายนี่
ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับ
ย เราสองคนก็ยังได้แผ่วนะคะ
ถ่ายไว้ถ่ายแป๊ะแป๊ะถ่ายแล้ว
cheer up อยู่ 10K 10K และ 10K
ยินดีต้อนรับ 10K นะคะ
ระยะทาง 5 กิโลก็ขอต้อนรับเช่นกันนะคะ สมาชิกเยอะมากเลยวันนี้นะคะ
สุดยอดจริงๆนะคะสุดยอดมากเลยนะคะคุณคือที่หนึ่งของราชสีห์แล้วนะคะ
ได้วิ่งได้บุญได้กุศลได้ช่วยผู้อุบัติเหตุและฉุกเฉินใจท่านได้พี่หยุดท่านอดีตรองผู้ว่าการการพยาบาลของ
ถ่ายจานเนี่ยเข้าแล้วถ่ายจาน ถ่ายเอ็นจาน เข้าวินแล้ว
ของเรานะคะ
เรารองกมลมาศใสสะอาดพี่หยุด
มาถึงแล้วนะคะสำหรับ 5 กิโลเมตร
5K นะคะ
10 กิโลเมตรด้วยนะคะ
โอ้ ยอดใจท่านได้จริงๆนะคะ
1 ชั่วโมง 27 นาที 7 วินะคะสำหรับพี่หยุดของเรา
10K ทยอยมาอีกแล้ว 10K มาเรื่อยๆเลย
และน้องหงกับน้องหาของเราด้วยนะคะสุดยอดจริงๆนะคะสำหรับ
สุดยอดสุดยอดมากันเป็นดูโอเลยนะคะ
5 กิโลเมตรนะคะ น้ำหนักลดไป 10 กิโลเลยทีเดียวนะคะ
เราเชียร์ท่านอยู่นะคะ เส้นชัยถึงแล้วท่านได้ยินเสียงเราสองคนแต่ว่าถึงเส้นชัยแล้วนะคะ ใจท่านได้จริงๆ สุดยอดนะคะ
นะคะสุดยอดจริงๆนะคะสำหรับเราชาวราช
เราเชียร์ทุกท่านนะคะ ทั้ง 10K และ 5K ค่ะ ขอบคุณเส้นชัยเหรียญรางวัลอันเป็นมงคลกับตัวท่านเองเพราะว่ามีพระนามย่อขององค์สมเด็จพระ
ถ่ายเสียงเนี่ย ถ่ายหน่อยมา
ทำให้เราที่เหรียญรางวัลนะคะ
อายะ
แล้วก็ซุ้มอาหารอร่อยๆก็รอท่านอยู่
ดูนี่มา
ตอนนี้ 5 กิโลไม่สะสมแล้วนะคะ เดินมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
เอาวินแล้วโอเค
จะบรรยากาศอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบันทึกภาพกันมาเรื่อยๆ
ลงหน่อยลงหน่อย
อากาศเย็นสบายนะเริ่มมีลมเข้ามา
ไปหน่อย 1 ชั่วโมง
อัศจรรย์ฝนตกแล้วนะ
10 นาทีครับผมโอเค
ฝนเริ่มกำลังดีหลังจากเราวิ่งเสร็จที่นี่ไหวนะคะ สุดยอดใจท่านใดท่านได้ใจท่านได้
เลยนะคะน้องวิ 10กิโลเหรอคะน้องวิ
ไหวนะคะพี่พรค่ะไหว 5K คุณอารีรัตน์ศรีทองไหวนะคะ 5K นะคะ 5K ถึง 10K คะไหวนะคะ สุดยอดค่ะสุดยอด ใจท่านได้ใจท่านได้จริงๆขอชื่นชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ได้วิ่งได้บุญได้กุศลได้ช่วยผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉินนะคะวันนี้นะคะเหรียญรางวัลรอท่านอยู่นะคะ
ครับ ไหล
ใส่ดิใส่ ใส่ดิ
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
แต่เสียดายมันไม่เสียสวยด้วยมีรูป
ใช่
ให้ยักษ์อะเพราะว่าเรามีแล้ว
เอาโทรศัพท์ตามมา
ด้วยอ่ะสวยมากเลยเหรียญสวยเก็บเป็นที่ระลึก
5 กิโลตรงไปเลยครับ5 กิโลตรงไปเลยประตู3ประตู4ครับ5 กิโลตรงไปเลยชิดขวาไปเลยชิดขวายาวไปเลย5 โล 5 โล 5 โล
5 กิโลและ10 กิโลเลี้ยวซ้ายเข้าซอย13นะครับ โซนอาหาร 5 กิโลและ10 กิโลเลี้ยวซ้ายเข้าซอย13นะครับ โซนอาหาร 1.5 กิโลและ10 กิโล
ไม่เรากลับเลย
เลี้ยวซ้ายเข้าซอย
เรากลับเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะ
นักวิ่ง5 กิโลรับอาหารเดินตรงมาได้เลยครับ
รถอยู่ไกลเปล่าต้นไกลที่โรงพยาบาล
นักวิ่ง5 กิโลรับอาหารเดินตรงมาได้เลยครับ